เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว โดนแน่แน่ แน่มีคนจับกล้องให้ด้วย เข้าป่าแล้ววะดิเข้าป่าเข้าดง ไปแล้วไปแล้ว ไปไหนเอ้ยโอ้โหใหญ่ อู้ เห็นแวบๆใหญ่นะเดี๋ยวต้องสู้กับมัน เราต้องสู้กันนานเลย เอาหนีกัน เอาหนีคันอื่นกัน โอเคตรงนี้สู้กันได้ สู้กันยาวๆ ดูคันเบ็ดผมครับ โอ้โหดูไปแล้ว โอ้ โหใหญ่อยู่นะน่าจะเกือบสองโลตัวนี้ อู้ไปแล้วเข้าป่าผักบุ้งโอ้โห ไปไหน โอ้โหเห็นนะเห็นเห็นยังครับเห็นยังครับ โอ้ยเอาได้มาเนาะ นะครับขึ้นมาอู้ โอ้โหเบ็ด หลุดไม่หลุด ไม่มีสวิงครับงานนี้ ผมจะเอาขึ้นยังไง ไม่รู้ ผมจะลากขึ้นบกได้ปะ ผมจะลากขึ้นได้ไหม ยังสู้ครับยังไม่ยอม ไม่ยอมขึ้นนะ ขาดซะแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา ไม่ยอม ไม่ยอมขึ้นนะ เดี๋ยวจะหัก ยังครับยังเขายังไม่ยอม เขายังไม่ยอม โอ้ย จะได้ตัวหรือเปล่า ลุ้นกันครับโอ้ ดูครับดู สวิงไม่มีนะโอ้ยมันหนีอ่ะมันหนี เอองัดกันตั้งฉากด้วย ถ่ายไปด้วยโอ้โห ยอดจริงขอจับเอ็นก่อน ขอจับเอ็นก่อน จับเอ็นได้แล้ว โอ้ นะครับ <coughs> คันชิงหลิวครับ ขึ้นมาแล้ว หลุดไหม ไม่หลุดนะฮะ ว้าว ไม้แรกก็เล่นเลยครับ ยอด เมื่อวานเล่นสงางวันนี้ได้ตัวมาแล้วครับ สวยครับ นี่ครับ